โอ้ยยืนอยู่ตรงนี้ทรงผมเสียทรงหมดแล้ว บอกเลยว่าลมแรงมากๆ วันนี้ยิ่งเต่าก็จะพาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ เอื้ออาทรนาจอมเทียน บอกเลยว่าที่นี่เป็นตึกริมให้ลมโกรกเย็นมากๆ
ทำให้
ที่นี่คือตึก
ที่
หกสิบห้า เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นการแอบมาที่ไม่บอกช่างก่อนล่วงหน้า ภาพจะเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้คือก่อนที่เราจะมีการทาสีอะตัดภาพมาที่ตอนที่เราทาสีแล้วจ้ะ นี่เลยก็เป็นโทนสว่างสะอาดตา ประตูหน้าต่างเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดกลายเป็นห้องใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะพาไปดูสีด้านในกันเลยค่ะ
กลาย เดียว
แล้วก็มีการทาสีน้ำตาลตัดนะคะทำให้ห้องนี้ดูอบอุ่นมากขึ้นพื้นนะคะแล้วก็จะปู
ค่ะ ตบ
เอส พี ซี ค่ะ ที่โทนสีน้ำตาลรับกันทำให้ห้องดูอบอุ่น ห้องนี้งานสายฟงสายไฟเดินให้ใหม่ทั้งหมดห้องนอนก็จะแบบนี้เลยจากบานเกล็ดใส่บานเลื่อน
สวยงาม วิว เปลี่ยน
เป็นกระจกอลูมิเนียมทั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังบอกเลยทั้งหมดเลยไม่เหมือนใครที่นอนที่นี่เอาไว้มาดูเสร็จแล้วจะออกมาสวยขนาดไหนถ้าตอนนี้ใครยังจ่ายค่าเช่าเดือนละสามพันขึ้นไปอยู่
ทั้งห้อง ใหม่ทั้ง นี่ ไหน เป็นพนักงานประจำมีประกันสังคมมีสลิปเงินเดือน
ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วใจทักสอบถามยิงแป๋วได้เลยนะจ๊ะพบกันที่เอื้ออาทรนาจอมเทียน
สน จ๊ะ